ข่าวบอกน้ำเฉยๆน้ำเฉยๆฉีดเข้าไปทำไมมันแสบตาผมเป็นหมอตานะ
หมอทศพรนะครับ
ผมได้กลิ่นมีก๊าซเข้าตาผมยังแสบตาเลย
เข้าจมูกเข้าปากพูดแสบเลย
นะ คนเจ็บคนตายไปใครรับผิดชอบเอาภาษีพวกเขามาแล้วก็กินเงินเดือนทุกวันนี้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยเงินเดือนเป็นคนละเป็นหมื่น
เป็นคุณหมอทศพรเสรีรักษ์นะครับที่กำลัง
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกันเนี่ยได้เงินจากไหนจากภาษีพวกผมจากภาษี
พูดกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก่อนที่จะมีการถอนกำลังช่วงสุดท้าย
ทางนี้ทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหมแล้วมาทำทำไม นายกไม่ดีก็ให้ออกไปน้องๆไม่เห็นแล้วคนออกมาเป็นแสนอย่างเงี้ยถามว่านายกอยู่ได้ไหม
ทำทำไม
นะผมพูดเนี่ยพูดให้เข้าไปในจิตสำนึกพวกคุณทุกคนนะกลับไปคืนนี้นอนไม่หลับหรอกไปนอนคิดผมชื่อหมอทศพร
หมอทศพรนะครับ
นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์
นี่ฮะ
อยู่ยาเสร็จก็หลับครับพวกนี้
นะ อย่าทำ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชนคนใต้ฟ้าเดียวกัน
ดวงดาวยังประกายทอแสงจะระแรงยามบนฟ้าไกล ผูกใจเรารวมประสานศรัทธามันสู้ถึงวันเราได้ชัย ปรบมือดังเสียงกลองและเป่าร้องว่าไม่ยอมให้ผู้ใด มาทำลายริดรอนสิทธิเสรี ที่เรามีตราบที่เรายังหายใจ จับมือเดินก้าวไป เราคือเพื่อนกัน
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือช่วงทำนองของสามัญชนคนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้
ตรงนี้ก็มีแค่ประชาชนเท่านั้น พวกพี่ถอดชุดออกมา พวกพี่ก็เป็นแค่ประชาชน ทำไมถึงไม่เข้าข้างกัน ทำไมถึงไม่เห็นใจกันเลย
พี่น้องครับ เรียกขบวนครับ เราจะไปเรียกร้อง เราจะไปเรียกร้อง
เนี่ยมันเล่นนะอย่างนี้นะโคตรเจ็บเลย
โอ้ยเจ็บนะเว้ยอย่างเงี้ยเป็นมุมอ่ะ
เป็นเยาวชนผู้หญิงค่ะ มีผู้ถูกควบคุมตัวขึ้นไปข้างบนนะคะอย่างน้อย2 คนค่ะ